Movie Shake โค้กเปิดช่วงเวลาสุดพิเศษ
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับแฟนๆของ Spider-Man เตรียมเฮกันได้เลยนะครับเพราะว่า Sony Pictures ได้ประกาศผ่านสื่อออนไลน์ของตัวเองแล้วนะครับว่าเตรียมจัดแคมเปญเฉลิมฉลองความสำเร็จของ Spider-Man No Way Home ที่สามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปอย่างถล่มทลายครับโดยจะนำหนัง Spider-Man No Way Home ที่มีการเพิ่มฉากใหม่ให้ยาวกว่าเดิมกลับมาฉายใหม่ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาในช่วงเดือนกันยายนของปีนี้ครับซึ่งอาจจะนำไปฉายในอีกหลายประเทศด้วยโดยตั้งชื่อฉบับใหม่นี้ว่า Spider-Man No Way Home The More Fun Stuff Version ครับ
Yeah, me too.
Don't.
Look, there has to be another way.
There isn't. They're a danger to our universe. You're not gonna take this away from me.
การเอากลับมาฉายใหม่ในครั้งนี้ครับเนื่องมาจากเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของหนังสือการ์ตูนชุดไอ้แมงมุมและครบรอบ ยี่สิบ ปีของหนังชุด Spider-Man ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศรายชื่อประเทศอื่นๆที่จะมีการฉายหนังฉบับใหม่เพิ่มเติมในภายหลังครับแต่ในการประกาศครั้งแรกนี้ก็มีแค่อเมริกากับแคนาดาก่อนส่วนในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศเข้าฉายแต่ก็มีลุ้นนะครับว่าแฟนๆชาวไทยอาจจะได้ชมก็ได้ครับยังไงก็ติดตาม Movie Shake กันนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้แน่นอนครับ เอาเลยครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.